สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับบทที่ สิบสาม ในส่วนของการสร้างบันได การขยาย detail แล้วก็การตัด section เดี๋ยวเราจะมาดูด้วย เดี๋ยววันนี้จะให้ดูในเรื่องของการสร้างตัวเรียกว่าเป็นส่วนที่จะเป็น เป็นตัวกันสาดแล้วกันนะฮะ อยู่ตรงส่วนของระเบียง ผมเลือกดีไซน์แบบนี้นะฮะ จริงๆที่ต้องการเนี่ยอยากจะได้เป็นโครงไม้นะครับผม แต่ว่ามาดูแล้วเป็นอลูมิเนียมก็น่าจะโอเค แต่ก็เป็นแนวเนาะให้เพื่อนๆน้องๆเอาไปปรับใช้งานเอา มาดูรูปแบบการดีไซน์แล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของบันไดราวจับนะฮะ แล้วก็ส่วนอื่นๆด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ อันนี้เป็น target ที่เราจะทำกันในวันนี้นะฮะ เอ่อผมจะปิดออกไปก่อน แล้วก็เปิดในส่วนของบทที่ สิบสอง ขึ้นมา บทที่ สิบสอง ตอนที่แล้วเนี่ยเราโหลด Family ไปแล้วนะฮะ โหลด Family โหลดอะไรต่างๆไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ใครที่ตามกันอยู่ก็คงจะทราบกันดีนะครับ ถึงตอนไหนก็เปิดขึ้นมาแล้วกันนะครับ ผมจะไปที่เริ่มจากระดับดินเดิมก่อนนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นไฟล์ เปลี่ยนตัวนี้เป็น Hidden นะครับ ซูมขึ้นมาตรงโซนนี้ มาดูหลักการการสร้างบันไดก่อนนะ บันไดบันไดชั้นเดียว บันไดสองชั้นมันจะแตกต่างกันแค่รูปทรงนะครับ แล้วก็จำนวนในส่วนของบันได บันไดส่วนใหญ่เราเลือกใช้ตัวนี้นะฮะ stair นะครับผม อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ไปที่ในส่วนของบันไดก่อน คลิกไปที่บันได ปรับแต่งก่อนเลยนะฮะ อ่า ผมเลือกใช้เป็น mono นี่นะฮะ แล้วก็ปรับเข้าไปปรับเลย ตัวนี้ผมอ่า อันนี้มันเป็น มันเป็น maximum minimum maximum อยู่มานี่ผม ผมไม่ปรับนะ เดี๋ยวผมไปปรับทีหลังแล้วกัน ส่วนนี้ผมใช้เป็น สองจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนที่เหลือก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะ apply ไป กดโอเคไปนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ฮะ คลิกตรงนี้แล้วก็ดึงเขาออกมา นี่นะครับ สองจุดหนึ่ง ก็คือขนาด นั่นแหละ ดึงออกมาเลยฮะ มันจะได้แค่ประมาณ สาม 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 ขั้นอะนะครับ เพราะว่าจากมันจะวัดจากความสูงของตัวพื้นนะครับ ที่ถูกสร้างเป็นหลัก อ่ะ พอได้ขนาดก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลย จากนั้นก็กด finish edit mode ไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน อันนี้มันจะขึ้นลง พอขึ้นลงเนี่ยมันจะมีผลกับการโชว์ในส่วนของ สาม ดี เรามาดูกันนะฮะ อันนี้ผมจะปิด section box ไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ นี่ฮะ จะเห็นเพื่อนๆน้องๆจะเห็นมันออกมาเป็นทรงนี้ นี่นะฮะ อ่ะ ทีนี้เราลองเข้าไปปรับใหม่ไปที่ระดับดินเดิมใหม่ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ หนึ่งครั้ง แล้วก็กดตรงส่วนของลูกศรตรงข้างล่างเนี่ย คลิกไป คลิก คลิกเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะเปลี่ยนเอง อ่ะ ไปดูนะฮะ นี่ครับ ลูกทรงก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการปรับแต่งกันนิดนึง เพื่อจะสร้างรายละเอียดให้มันได้ตามที่เราต้องการนะครับผม ก่อนอื่นก็กลับไปที่ระดับดินเดิมก่อนนะครับ คลิกไปที่ตัวงาน move ก่อนนะฮะ แต่ที่ขอบไหน เอาขอบนี้แล้วกัน ติดที่มุมนี้ไว้ก่อน กดโอเคไป นี่นะครับ มันก็จะพอดี เพราะว่าผมวัดมาพอดี สองจุด สองจุดหนึ่ง ขอ ขอ ขออนุญาตดื่มน้ำก่อน <coughs> โอเค ก็ อ่ะ ไปเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นผมจะ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้ามาเปลี่ยนรายละเอียดนะ ผมจะตัด section ไป ไปดูรายละเอียดการตัด section ก่อน นี่นะ ลากมาอย่างนี้ แป่งนะครับผม ซูมขึ้นมาดู เอ่อ เอาเฉพาะส่วนที่จะ ที่จะดูด้วยกัน นี่นะฮะ ปรับไปเป็นหนึ่งต่อ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกใช้ยี่สิบอ่ะ นี่นะครับ ให้มันละเอียดออกมาประมาณนี้ นะฮะ อ่ะ ทีนี้เราดูก่อน อันนี้คือแนวเส้น แนว แนว อ่า ระดับพื้นชั้นหนึ่ง นี่นะครับ แนวระดับพื้นชั้นหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ ทีนี้ส่วนของบันไดเนี่ยมันอยู่ตรงโซนนี้นะครับ ส่วนของบันไดมันอยู่ตรงโซนนี้ อย่างที่เราเห็นในโหมด สาม ดี นี่นะครับ มันจะอยู่ มันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง เอ่อ ถามว่า โอเคกับตรงนี้ไหมนะฮะ เรา อันนี้เราปรับ เราปรับได้ เราปรับแต่งได้ว่าลูกตั้งลูกนอนเนี่ย เราจะให้มันประมาณไหนนะครับ เพื่อให้มัน balance หรือให้มันพอดี หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนั้น อ่ะ ไปที่ section ใหม่ section สอง นะ ก็คือตรงตรงนี้ เราคลิกเข้าไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วกด edit ก่อน กด edit เข้าไปนะครับ หนึ่งครั้ง ทีนี้คลิกเข้าไปที่ตัวเขาก่อน แล้วก็ไปดูที่ edit type อีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นผมจะเปิด ลูกตั้งลูกนอนที่เป็นไม้ที่ผมจะใส่เข้ามาก่อนนะครับ ตัวนี้สองตัว ตัวนี้ผมต้องการความหนาของไม้ตามที่มีในตลาดนะ จุดศูนย์สองห้านะครับ แล้วก็จมูกมันยื่นออกมาที่จุดศูนย์สองห้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร อันนี้ก็ความหนาก็จุดศูนย์สองห้านะครับ ประมาณนี้ กด apply ไป กดโอเคไป อ่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ฮะ นี่ฮะ รายละเอียดก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ ก็คือไอตัวจมูกคือตรงนี้ นี่ฮะ จมูกคือ คือประมาณนี้ นี่นะครับ เข้าไปดูใหม่ นี่ฮะ จมูกมันก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ครับ ยื่น ยื่นออกมาเท่านี้นะครับผม อันนี้ก็ความหนาประมาณนี้เหมือนกัน ทีนี้มันก็จะมีในเรื่องของ เราดูตรงนี้นิดนึง มันจะมีหัวข้อตรงนี้ นี่นะครับ เอ่อ ตรงจุดนี้เราสามารถปรับปรับมันได้นะ ปรับมันได้ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะฮะ อันนี้ระดับพื้นชั้นหนึ่งผมอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ไหม ผมใส่ตัวนี้เสริมเข้าไปเนี่ย มันมันก็จะก็คือเราเริ่มจากจากบันไดลูกนี้ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้มันจะใส่เป็นลูกตั้งไว้ คือ happy ไม่ happy เข้าไปดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ มาดูที่ตรงนี้ก่อน อันนี้เราต้องขยับออกมานะครับ เพื่อจะให้เห็นรายละเอียดของตรงนี้จริงๆนะครับ รายละเอียดของตรงนี้จริงๆ ทีนี้มาดูกันไปที่ section ใหม่ นี่นะครับ อ่าคลิกไปที่ตัวนี้นะครับ move ครับนี่นะฮะ ผมก็จะแตะที่จุดนี้ ลากออกมาที่ประมาณนี้ นี่นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณนี้ นี่ฮะ เราจะเริ่มเห็นแนวแล้ว อันนี้คือขอบชั้นหนึ่ง จริงๆ ตัวพื้นเนี่ยมันจะมันจะต่างระดับอยู่ประมาณประมาณ สิบเซนถูกต้องไหม ดังนั้นไอ้ลูกตั้งเนี่ยมันต้องเลย มันต้องเลยขึ้นไปใช่ไหมฮะสมมติผมเปลี่ยนจากอ่าตัวนี้นะฮะ เป็น height เนี่ยนะฮะ base height มันจะมี อันนี้จะเป็นความสูงเดี๋ยวนะ ผมมาดูนิดนึงฟึบอ่ะสมมติ finish finish edit mode ก่อน ผมดูนิดนึงนะครับ คลิกไปที่ตรงนี้ มันก็จะมีระดับเนี่ยฮะ top อ่า ผมออกมาก่อนนะ เมื่อกี้ผมผมกดออกมานะฮะสมมติผมเปลี่ยนนะฮะ base offset ผมผมสมมติผมไปที่จุดหนึ่งนะฮะ ลองดูนะครับ จุดหนึ่งเสร็จปุ๊บกด apply นะครับ อันนี้จะหายไปจุดหนึ่งนะครับ อ่า ผมกลับไปที่ศูนย์ใหม่นะ ศูนย์แล้วผม apply อันนี้จะลงมาที่ขนาดนี้ แล้วก็ด้านบนบนนะฮะ ผมใส่ไปที่ลบจุดศูนย์ห้าสมมุตินะฮะ apply ตัวนี้มันมันจะมันจะมันจะปรับอ่าอันนี้ลงมาที่ตรงนี้นะฮะ มันจะปรับขนาดลงมาที่ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูกันก่อน สมมุติว่าผม Ctrl Z กลับไป นี่ฮะ ระยะมันเป็นแบบนี้ เช็คสมมติว่าเช็คดูก่อนนะว่ามันเหลื่อมอยู่ที่สักประมาณที่เท่าไหร่ นี่นะฮะจุดศูนย์แปดใช่ไหมครับ อ่ะ กด Escape ไป เราคลิกไปที่ตัวนี้ นี่นะฮะ ลบจุดศูนย์แปดนะครับ สมมุตินะครับ ปรับไป มันก็จะอยู่ลงมาที่ประมาณนี้ อ่ะ นิดนึงไม่เป็นไร ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้ออกมา ไปดูที่ สาม ดี นี่ฮะ ก็จะได้ step ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ทีนี้ดูต่อ เนี่ย อันนี้คือ คือความสูงของมันนะ ความสูงของมัน คือมันหายไปอยู่นิดนึงนะ อันนี้ก็ต้องไปปรับให้มันได้ขนาดตามที่เราต้องการ เช่น กลับมาที่ section นี้ใหม่ เนี่ยดูนะฮะ อันนี้คือระดับ ถ้าสมมติผมเปลี่ยนไปเป็น ผมเปลี่ยนไฟล์เลยนะฮะ อันนี้นะฮะ น้องๆดูนะครับ นี่คือระดับจริงที่มันหายไปอยู่ตรงโซนนี้ นี่นะฮะ เอ้า นี่นะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ดีกว่า อันนี้คือพื้นมันจะต่างระดับกันอยู่ประมาณ สิบ เซน นี่นะฮะ สิบ เซน อันนี้คือระดับพื้นชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ อ่ะไปดูที่ section สองนะครับ ดังนั้นผมจะให้ตัวนี้นะครับขึ้นมาชนที่ระดับชั้นหนึ่งคือตรงนี้ นี่นะฮะ ชั้นหนึ่งคือตรงนี้ เดี๋ยวผมดึงตัวนี้ออกมาให้ดูชัดๆนิดนึง นี่นะฮะ มันก็อยู่ตรง คือให้พอดีกับขอบเนี่ย สมมติให้พอดีกับขอบเนี่ยนะครับ เราก็คลิกเข้าไปใหม่ ปังนะครับ สมมติว่าผมปรับไปเป็น ศูนย์ apply นะครับ มันก็จะขึ้นมาที่ประมาณนี้ นี่นะฮะ ศูนย์ก็ขึ้นมาที่มันก็จะดึง step ตัวนี้ขึ้นมา ทีนี้ถ้าปรับไปเป็นนะครับ เอ่อ วัดดูเลย จุดศูนย์สาม เอ่อ ผมอยากจะดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ผม manage มันมีผลกับตัวนี้นิดหนึ่ง ถ้าสมมติผมปรับไปเป็นจุดทศนิยมเพิ่มหน่อย ขอสักสามตำแหน่งนะ นะครับ คือบางครั้งมันคลาดเคลื่อนจากจุดทศนิยมนี่แหละ จุดศูนย์สองห้าว่าแล้วนะ จุดศูนย์สองห้า โอเค นะครับ ก็ จุดศูนย์สองห้านะครับ อ่ะให้มันพอดีนะ มันก็จะดึง step ของมันอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ ออกประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เราไปดูที่ สาม ดี เลย นี่นะครับ ก็จะได้ detail ประมาณนี้ อันนี้ก็จะพอดีกับแนวของ พอดีไหม น่าจะพอดี อันนี้จะห่างไปนิดนึงนะครับ ปรับไปที่ ระดับดินเดิม นี่นะครับ นี่คือช่องว่างของเขา เราคลิกเลยนะครับนะครับ ขยับเข้าไป move อืม escape ออกไป ไปดูที่ สาม ดี เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ กำลังสงสัยว่านี่มันคืออะไร แฟบอืม ไม่เป็นไร น่าจะประมาณนี้แหละ ผมไปดูที่ภาพตัด section อีกรอบหนึ่ง คือมันเหมือนกับจะเหลื่อม มันเหมือนกับจะเหลื่อมแนวไอ้นี่อยู่หน่อยหนึ่ง มันกินเข้าไปในนี้ฮะ เพื่อให้ทราบชัดๆนะ ผ่า section ไปเลย ไปที่ระดับดินเดิมนะครับ ปรับตัวนี้ใหม่ แป่ง ดึงไปเลยครับ ผ่าไปเลย นี่นะครับ อ่ะเอาประมาณนี้ ส่วนนี้มองไม่เห็น เอ้า มองอีกด้านหนึ่งไว้ฮะ ปึ๊บ นะครับ อันนี้อยู่แนวนี้ พื้นอยู่แนวนี้ อ๋อ นะครับ ตัวนี้มันมาไม่ถึง ของพื้นมาไม่ถึง นะห่างไปอยู่นิดหน่อย แต่ถ้าผมกดเข้าไปเนี่ย มันดันไปกินพื้นของตัวคานนี้ แสดงว่าพื้นตัวนี้มันออกมาไม่ถึง นะครับ มันออกมาไม่ถึงแนวนี้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวปรับได้ เมื่อกี้ผมไปปรับ อันนี้มัน ไปที่ระดับดินเดิมก่อน นี่นะฮะ นี่นะครับ โอเค เอาออกมาก่อนนะครับ มูฟออกมาก่อน ถึงแค่แนวนี้ พื้นนี่ พื้นเขาถึงแค่ตรงนี้ นะฮะ มันหาย มันหายไปอยู่ช่องนี้ นะครับ มันไม่ มันไม่สุดที่แนวนี้ ไปที่ edit นี่ครับ คลิกที่ตรงนี้ ดันเขาออกมาครับ เอ่อ นี่ นี่นะครับ น่าจะพอดีแหละ finish edit mode แป่ง พอดีครับ อันนี้คือการแก้ไขพื้นดูวิธีการแก้ไขพื้นไปด้วยแล้วกัน นะฮะเรียบร้อยนะ ก็จะมาพอดีที่ตรงนี้ ถึงว่ามันหายไปส่วนหนึ่งนะ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ ผมจะได้ระดับตัวนี้ขึ้นมา ขอเปลี่ยนเลย ผมเปลี่ยนตัวนี้เลยนะฮะ นี่ครับ ราวจับทั้งสองตัว เดี๋ยวนะครับ ราวจับ control ราวจับ control ไป ผมเปลี่ยนไปเป็นไปแล้วกัน นี่นะ เอาไปแค่นี้นะฮะ ไป อ่ะ ประมาณนี้แหละ เอาไปแค่นี้นะฮะ แล้วตัวอื่นผมก็จะใช้ไปด้วย นะครับ ไปดู material ไปดู material material ก็ คลิกไปที่บันไดนะครับผม ไปดูที่รายละเอียดตัวนี้นิดนึง มันจะมีใส่ material เอ่อผมเลือกใส่ material ไปที่ edit stair นี่นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวนี้ใหม่ แล้วก็ไปที่รายละเอียดตัวนี้ มันจะมีนี่ฮะ ด้านบนมันก็จะมีตัวนี้เลยฮะ ตัวที่เป็นตัวตั้งลูกตั้งลูกนอน เลือกใช้ ผมอยากจะได้ wood เป็นไม้ เป็นไม้ฮะ ทำเป็นไม้ Wood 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 โอเค สร้างใหม่ดีกว่า ไปที่ create new นะฮะ เอ่อ เราจะได้ default ขึ้นมา คลิกขวา rename เอ่อ W O O D ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะฮะ เป็นรหัสเฉยๆ ไปที่ image เลย ไปที่ Appearance Library Wood นี่นะฮะ ดูภาพใหญ่นิดนึง เอาหกสี่ ผมอยากจะได้มาฮอกกานี่นี่มาฮอกกานี่เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะ มีสองตัวหรือเปล่าเนี่ย อ่ะผมเอาตัวนี้เลยกัน ง่ายๆนะครับ ไปดูไป นะครับ โอเค จะได้ตัวนี้ขึ้นมา ไม่ปรับแล้ว เอาตามนี้แหละ apply กดโอเคไป แล้วก็ตัวนี้นะครับ อืม <coughs> สักครู่ฮะ มันน่าจะประมวลผลเอาตัว อันนี้มาอยู่ ถ้าเครื่องของใครเป็นแบบนี้นะ อาจจะต้องรอนะ อย่าไปกด อย่าไปกดอย่างอื่นนะฮะ ถ้าไปกดอย่างอื่นปุ๊บเนี่ย มันแฮงก์เลยนะ นะครับ โอเค ผมก็มาที่ตรงนี้ เหมือนเดิมครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็น wood ตัวหนึ่งเหมือนกัน คือกัน apply โอเค คลิกนอกหนึ่งครั้ง นี่ฮะ มาแล้ว finish edit mode ไป เรียบร้อย อ่ะ ประมาณนี้นะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ อืม ผมอยากจะ อ่ะ ผมสร้างราวบันไดเลยเลยกัน อ่า ราวระเบียงราวกันตกเนี่ยนะฮะ ไปที่ระดับดินเดิมใหม่ นะครับ นี่เลย นะครับ เก็บ section นี้กัน คลิก hide in view element ไป จะสร้างจากแนวนี้นะฮะ ไปที่ railing นะครับ ใช้ไปเหมือนกัน นี่ฮะ ใช้ตัวนี้ ก็ผมส่วนใหญ่ผมเลือกใช้ตัวนี้นะฮะ ใช้เป็นแนวของเส้นลายเนี่ย แล้วก็แตะที่ center เสาไปเลย นี่นะฮะ แตะที่ center เสา กินเข้ามาในนี้เลยนะฮะ นี่ครับ มันจะมี แล้วกด Escape ออกไปนะครับ ประมาณแนวนี้ เนี่ยฮะ แนวนี้ก็ได้ อ่ะ ลากมา นี่นะครับ Escape ออกไป แค่นี้ครับ Finish Edit Mode อันนี้ Quick Select Continue เลย Continue ไม่เป็นไร มันจะมี อันนี้คือเราทำ เราทำทีละ เราทำ เราทำสองตัวเนี่ย มันจะมีปัญหา ผมลบออกตัวนี้ออกก่อน สมมุตินะฮะ แล้วผม ผมกด Finish Edit Mode มันจะทำขึ้นมาอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาให้น้องย้อนกลับมาทำอันเดียวแล้วก็จบก่อนนะครับ ทำอันเดียวแล้วก็จบก่อนแล้วค่อย ค่อยเข้ามากดใหม่ มันมีการตั้งค่าได้แหละ แต่ผมขี้เกียจนะฮะ แตะไปตรงนี้ก่อน สร้างทีละอันนะฮะ นี่แล้วก็กด finish edit mode นี่นะครับ ไปดูที่ สาม ดี นะครับ อ่ะซูมขึ้นมา นี่นะฮะ คลิกเข้าไปที่ตัวเขาก่อน หนึ่งครั้ง Control หนึ่งครั้ง อันนี้เปลี่ยนนะครับ เป็นพื้นชั้นหนึ่ง นะครับ ผมกด Apply ไป หนึ่งครั้งนะครับ พื้นชั้นหนึ่ง Apply ไป นี่นะฮะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวนะ หมุนดูนิดนึงนิดนึง อืม ประมาณนี้เลยนะครับ จากจุดนี้ผมอยากได้เฟอร์นิเจอร์มาวางชุดนี้สักหนึ่งหนึ่งตัวนะเฟอร์นิเจอร์ไปดู load family กัน รอบที่แล้วเราดูอันนี้ไปแล้วนะฮะ ผมไปที่ระดับพื้นชั้นหนึ่งพื้นชั้นหนึ่งซูมมา จะวางไว้สักประมาณนี้ วางตรงแนวนี้ เอ่อ component load family กลับไปที่ไอ้นี่เลย Thailand นะครับผมไปหาเฟอร์นิเจอร์ก่อน เฟอร์นิเจอร์มันจะมีเฟอร์นิเจอร์ นี่ฮะ ตรงหัวข้อนี้ฮะ แล้วผมจะเลือกเป็น อืม เอาตัวนี้แหละ ตัวนี้ ตัวนี้ ไม้ ไม้ เอ่อ เอาใหญ่ๆหน่อยไหม นี่ฮะ โอเค วางไว้ประมาณนี้ กด Escape ออกไป ไปดูที่ สาม ดี นี่ครับ มันก็จะวางไว้ประมาณนี้นะ ไม้ ขอเปลี่ยน material มาดิ นี่ฮะ material อยู่ตรงนี้ ผมจะใช้เป็นไม้คือกัน wood wood ผมอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง wood ศูนย์หนึ่ง นี่นะฮะ โอเคไป โอเคไป นี่ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะเรียบร้อยนะครับผม เอ่อ หมดแล้ว ทีนี้ไปดูตรงเนี้ย ผมจะเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยน กระจก นะครับ จะเปลี่ยนกระจก เป็นสีเขียวน้ำทะเลนะ อืม ได้ไหม คิดว่าได้นะ เป็นสีเขียวน้ำทะเล แล้วก็จะทำเป็นตัวนี้ขึ้นมา อ่ะ ไปที่นี่เลย ไปที่ เอ่อ วอ อ๋อ ยังสิ ผมต้องไปที่ระดับหลังอาเซก่อน ผมตั้งระดับหลังอาเซขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ผมเปลี่ยนมุมมองเป็น hidden ผมจะเอาเฉพาะส่วนที่จะมองก็คือตรงนี้ สร้างตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แนวนี้ ไปที่ wall นะครับผม เลือก เอ่อ นี่ฮะ store store front เนี่ยนะครับ edit นิดนึง glass ผมอยู่ไหน glass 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 ผมหา glass ไม่เจอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเปลี่ยน เปลี่ยนทีหลังนะ เปลี่ยน glass ทีหลัง เอาตามนี้ก่อน เอาค่าตามนี้ก่อน ส่วนตัวนี้ก็ใส่เลยนะฮะ ผมจะใช้เป็นลบหนึ่งนะ ลบหนึ่ง top offset ผมใช้เป็นลบสองจุดสี่นะฮะ นี่นะครับ apply ไป อันนี้คือความสูงที่มันจะได้จากตัวคานลงมาประมาณสักหกสิบเซนเนี่ยนะครับผม ส่วน number ผมใช้สี่ number ก็คือช่องไฟ ไม่ใช่ช่องไฟสิ ช่องที่มันจะสานไอตัวอลูมิเนียมนี่ลงมานะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ผมใช้ลายนี่แหละ แล้วก็เอา center อะไร center ง่ายๆดีนะฮะ นี่ฮะ คลิกไปเลยแฟบนะครับ ปังนะฮะ แล้วกด Escape ออกไป แล้วก็แนว เอ่อ เอาแนวนี้แล้วกันนะ แนวนี้นะฮะ นี่นะครับ ลากมาที่ step นี้ ตรงแนวนี้ฮะ นี่ฮะ แล้วก็ Escape ออกไป แล้วก็ แนวนี้ พอดีไหม Escape ออกไป Escape ออกไป ถ้าเปิดไปเป็น wireframe นะฮะ มันเห็นเนี่ย อืม ประมาณนี้แหละ ไปที่ สาม ดี เลย Escape ออกมา เนี่ยครับ กดปุ่ม Shift แล้วก็หมุนดูนิดนึงนะฮะ จะได้อารมณ์ออกมาประมาณนี้นะ สี่ช่อง อันนี้ก็สี่ช่องเนี่ยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ผมจะเปลี่ยน ผมเลื่อนมองมาที่ frame ตัวนี้นะฮะ คลิกขวา Hide in View Element ไป ผมกดเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปตรงนี้ กดคลิกซ้ายเข้าไปเนี่ย มันจะติดตัวกระจกนะครับ จากนั้นคลิกเข้าไปที่กระจกใหม่นะครับ ขอ ขอกดตรงนี้ก่อนนะครับ มันถึงจะให้เลือกนะ เข้าไปที่ Edit เอ่อ เป็น glass นี่แหละ Material ตัวนี้ฮะ นี่ฮะ ไปเลย เอ่อ Duplicate สร้างขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ Duplicate ที่ Create มัน คลิกขวา Rename เขียวน้ำทะเลมีไหมในนี้ ไม่มีฮะ สีขาวสี เอาเขียวนะฮะ เมื่อกี้ผมก็ rename ไปแล้วก็กระจกเขียวแล้วกัน ทั้งหมดนะ มันจะเป็นกระจกเขียวที่ที่อยู่ในโซนของตรงนี้ โอเค นะครับ แล้วก็อืมลืมไปต้องไปเซตสีก่อนดิ glass ผมใช้ตัวนี้ฮะ E เขียวตัวนี้ผมใช้เขียวตัวนี้ ออกเขียว ลิเกลิเกหน่อย กดโอเคไป กดโค้ดออกไป apply อ่ะ เนี่ยฮะ แล้วก็ เปิดโหมดแสดงผลขึ้นมา Unhide in view category เลย แฟบออกมา ประมาณนี้เรียบร้อยนะครับผม อืม โอเค นะฮะ ก็จะได้รายละเอียดมาประมาณนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็คือตอนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเบรกกันสั้นๆ เบรกไหม เบรกกันสั้นๆ แล้วก็ผมจะมาต่อข้างหลังนี้ให้ส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็จะมาทำบันไดตรงชานพักตรงนี้ให้นะครับผม โอเค ใครที่ดูตามดูอยู่นะครับ ในส่วนตัวแรกเนี่ยของบันไดเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ไฟล์กันเลย ไฟล์ save as นะครับ ใช้เป็นอันเนี้ยเซฟเป็น สิบสาม นะ อยู่ในบทที่ สิบสาม นะครับผม ผมจะใช้เป็น สิบสามจุดหนึ่ง นี่นะฮะ ผมเอาตัวนี้เลย ชื่อตามนี้นะครับ ใครจะเซฟเป็นอะไรก็ได้ ผมเซฟเป็นชื่อนี้ก่อน เย็ดไป นะครับผม เดี๋ยวจะไปทำด้านหลังด้วย ด้านหลังมันก็จะมันทำได้เลยด้านหลัง เอาไว้นั่งดิ้งเนี่ย ตรงโซนของด้านหลังหรือตรงโซนนี้ นี่นะครับผม นี่นะ ตรงโซนนี้ก็คงจะใส่เหมือนกันแหละ ใส่เป็น ใส่เป็นราวระเบียง ไอ้ไอ้ราวกันตกอยู่ตรงโซนนี้ แล้วก็บันไดขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีรายละเอียดเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยววิดีโอตอนถัดไปมา มา มา มาดูกันนะ น้องๆเพื่อนๆ แล้วก็ใครที่รับชมอยู่นะทางช่องทางของ YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเลยกัน ใครที่รับชมทางช่องทางของ Facebook ก็เช่นเดิมนะฮะ ก็เข้าไปดูได้ในเพจแล้วก็กลุ่มนะครับผม แล้วก็ใครสนใจจะสั่งซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนของบ้านเดียวชั้นเดียว ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมประมาณนั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเบรกก่อน เดี๋ยวเจอกันในส่วนของวิดีโอตอนถัดไปครับ